สำหรับคลิปนี้นะคะ ติ๊กจะพาชมดอกยี่โถค่ะ ที่หน้าบ้านติ๊กเองนะคะ ที่เมืองไทยค่ะ ดอกยี่โถนะคะ เป็นดอกไม้ที่ชอบอากาศร้อน แล้วก็ชอบแสงแดด ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ คุณจะเห็นดอกไม้ชนิดนี้สีต่างๆ เต็มข้างถนน หรือไม่ก็สวนสาธารณะเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งคนฝรั่งเศสนะคะ เขาจะเรียกดอกยี่โถว่า Laurier Rose แล้วเขาก็จะบานช่วงหน้าร้อนนะคะ l'été นะคะ ประมาณราวๆเดือนสิงหากันยาตุลานะคะ ซึ่งยี่โถนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีส้ม สีชมพู สีแดงเข้ม สีแดงอมชมพูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทีนี้ใครที่ได้ไปฝรั่งเศสหรืออยู่ที่ฝรั่งเศสตอนนี้นะคะ ถ้าเข้าหน้าร้อนนะคะ เราจะเห็นดอกนี้เราก็จะได้รู้จักดอกนี้ค่ะ มันก็คือดอกยี่โถหรือ Laurier Rose ค่ะ เห็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็อดคิดถึงสำนวนดอกไม้ดอกไม้ในภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เช่นเคยค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ นั่นก็คือ Jeter des fleurs à quelqu'un การทิ้งดอกไม้ให้ใครสักคน นั่นก็หมายถึงการชมใครสักคนนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Merci d'être là. À la prochaine fois.